รูปเครื่องบินทาสีน้ำเงินเข้ม หัวแหลมเปียบเหมือนกระแท่งดินสอที่ตรึงเอาไว้บนผนังห้องประชุมภายในสถานทูตอเมริกัน ทำให้ชายฉกรรจ์สี่คนซึ่งนั่งอึดอัดอยู่ภายในห้องนั้นต้องแหงนหน้าดูภาพของมันด้วยท่าทางกระสับกระส่าย และห่างออกไปเล็กน้อยชายผมงอกขาวโพลนอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีขึ้นไป คาบไปเอามือไขว้หลัง อากัปกิริยาไม่ต่างกับชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนนั่นเท่าใดนัก นี่คือเครื่องบินลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์แบบใหม่ของสหรัฐที่ผมจะนำมาเปิดเผยให้พวกคุณทราบ อเมริกันผมงอกขาวโพลนจะมองดูเหมือนกับสีบลอนด์เอ่ยทำลายความเงียบขึ้นมาเป็นครั้งแรก และเมื่อเห็นทุกคนแหงนหน้าขึ้นไปมองภาพเครื่องบินดังกล่าว เขาก็หยิบไปออกจากปาก และอธิบายต่อไปอีกอย่างยืดยาว เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด คือรหัสของมัน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด คือเครื่องบินลาดตระเวนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดของโลก ใช้เชื้อเพลิงชนิดพิเศษ เจ พี เจ็ด สามารถบินได้สูงกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตร หรือ แปดหมื่นหกพัน ฟิตขึ้นไป ภายใต้ท้องเครื่องบินสามารถติดตั้งกล้องถ่ายอัตโนมัติได้ถึง สี่สิบ กล้อง และกล้องทั้งหมดจะถ่ายภาพภูมิประเทศเบื้องล่างในขณะที่จะบินข้ามพรมแดนของฝ่ายตรงกันข้ามอย่างชนิดต่อเนื่องกัน นอกจากนั้นระบบการล้างและอัดรูปของมันยังสามารถกระทำกันบนเครื่องบินนั้นพร้อมเสร็จ และยังสามารถส่งภาพซึ่งล้างและขยายเรียบร้อยแล้วลงมายังแนวรบของฝ่ายเราได้อีกด้วย ถึงแม้ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด จะบินได้สูงถึง ยี่สิบหก กิโลเมตร แต่ประสิทธิภาพของกล้องจะสามารถขยายให้เห็นแม้กระทั่งกล่องไม้ขีดไฟที่วางอยู่บนถนนได้อย่างถนัดชัดเจน และนี่คือภาพถ่ายของ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด บริเวณเส้นทางโฮจิมินห์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พออเมริกันผมสีบลอนด์พูดประโยคนี้จบลง เขาก็เอื้อมมือไปดึงปลายเชือกลูดม่านที่บังแผ่นภาพขนาดใหญ่บนผนังให้คลี่ออกจนสุด กระทั่งมองเห็นภาพขบวนรถลำเลียงที่ยาวเหยียดบนถนนยุทธศาสตร์ซึ่งตัดจากจีนแดงเข้าเวียดนามเหนืออย่างถนัดชัดเจน เล่นเอาอเมริกันทั้งสี่คนพึมพำออกมาแบบไม่เชื่อสายตาตัวเอง รัสเซียและจีนแดงกำลังเคลื่อนย้ายขีปนาวุธข้ามทวีปเข้ามาในเวียดนามเหนือและลาว รถเทรลเลอร์สามคันนั่นคือหลักฐานที่ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ของเราถ่ายได้ ในขณะที่พูด อเมริกันผมสีเงินยวงก็หยิบไม้เล็กๆบนโต๊ะชี้ไปยังรถเทรลเลอร์ยาวเหยียดสามคันที่แล่นอยู่กลางกลุ่มรถบรรทุกบนถนนโฮจิมินห์อันคดเขียวนั้น เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องที่ถ่ายภาพนี้ประจำอยู่กองบินลาดตระเวนยุทธศาสตร์ที่เก้า ภารกิจที่กระทำก็คือบินลาดตระเวนตะวันออกกลางและอินโดจีนทะลุเข้าไปถึงจีนแดงเพื่อถ่ายภาพมาประกอบการวิจัยทางยุทธศาสตร์ อเมริกันผมสีเงินยวงอธิบาย พลางลูดม่านปิดภาพถ่ายของขบวนขีปนาวุธรัสเซีย แล้วต่อจากนั้นก็อธิบายต่อไปอีกอย่างยืดยาว เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด มีความเร็ว สามพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง รหัสของมันก็คือแบ็คเบิร์ดหรือวิหกดำ มันเป็นเครื่องบินที่ไม่เคยถูกเปิดเผยในที่สาธารณะมาก่อน พวกคุณเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่ได้รับทราบความลับอันสุดยอดของชาติครั้งนี้ เมื่อเช้านี้ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ของเราโดนยิงตกที่พรมแดนพม่าลาวหนึ่งเครื่อง ขอประทานโทษครับ เมื่อเครื่องบินของเราบินได้สูงถึง ยี่สิบหก กิโลเมตร ระยะแค่นั้นมันก็พ้นระยะของจรวดจากภาคพื้นดินทุกชนิดแล้วนี่ครับหัวหน้า อเมริกันผมสีเงินยวงพูดยังไม่ทันจะจบ ชายฉกรรจ์ตัดผมเกลียนที่นั่งฟังอยู่ด้วยความสนใจก็สอดขึ้นมาเบาๆ จากเทปที่สกายแลบส่งมาให้ทำให้เราทราบว่า เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องนี้ประสบอุบัติเหตุเสียเพดานบินจาก ยี่สิบหก กิโลเมตรลงมาจนกระทั่งถึง ห้าพัน ฟิต แล้วโดนจรวด ground to air ที่ไม่ทราบชนิดยิงตก อเมริกันผมสีเงินยวง อธิบายถึงข้อเคลือบแคลงใจให้อเมริกันผมเกรียนฟังด้วยน้ำเสียงเรียบๆ นักบินของเรารอดชีวิตหรือเปล่าครับหัวหน้า ชายฉกรรจ์อีกคนที่ถือหมายเล็กๆลูบคลำเล่นอยู่ในมือ เอ่ยถามขึ้นมาบ้าง เครื่องกลไกอิเล็กทรอนิกส์ของ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อเครื่องประสบอุบัติเหตุจะไม่มีการดีดที่นั่งนักบินออกจากคอกพิท มันจะเป็นระเบิดเวลาพร้อมเสร็จ เมื่อเครื่องบินประสบอุบัติเหตุ นักบิน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด จะต้องตายพร้อมกับเครื่องบิน อเมริกันผมสีเงินยวงตอบด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ฆาตกรรมกลางเวหา อเมริกันอีกคนพึมพำขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ช่วยไม่ได้ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องหนึ่งราคาเป็นหมื่นๆล้านดอลลาร์ ความลับอันยิ่งยวดของมันจะต้องตายไปพร้อมๆกับนักบิน คราวนี้ปัญหาที่ผมจะต้องอธิบายให้พวกคุณทราบโดยละเอียดก็คือ ในขณะที่เครื่องบินระเบิดกลางอากาศ กลไกอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีดฟิล์มทั้งหมดของกล้องถ่ายรูปออกมาจากตัวเครื่องบิน ด้วยการบรรจุลงในกล่องอลูมิเนียมขนาดเล็ก ฟิล์มดังกล่าวนั้นมีค่าทางยุทธวิธีที่สุด และเป็นที่ต้องการของฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งผมคิดว่าขณะนี้ฝ่ายตรงกันข้ามของเราคงจะส่งทีมงานออกค้นหากล่องโลหะนั่นแล้ว นอกจากนั้นกล่องโลหะดังกล่าวจะเป็นลูกระเบิดเวลาอีกด้วย เข็มตั้งเวลาตัวเลขบนหน้าปัดของกล่องฟิล์มจะเริ่มเดินถอยหลังทันทีเมื่อกล่องถูกดีดออกจากเครื่องบิน และมันจะระเบิดในเวลาหนึ่งสัปดาห์หรือตัวเลขบนกล่องนั่นถอยหลังลงมาที่เลขศูนย์นั่นเอง วิศวกรของเราได้ตั้งหมายเลขเอาไว้เป็นวินาที หนึ่งสัปดาห์เท่ากับ หกแสนสี่พันแปดร้อย วินาที ตัวเลข หกศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์ จะเริ่มเดินถอยหลังจนกระทั่งถึง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กล่องจึงจะระเบิด พวกคุณมีเวลาเพียงเจ็ดวันที่จะค้นหากล่องดังกล่าวนั้น บลูด็อก คุณเป็นคนที่ชำนาญภูมิประเทศแถวพรมแดนพม่ามากกว่าคนอื่น คุณจะต้องทำหน้าที่ดังกล่าวนี้โดยด่วน นี่คือบริเวณที่คาดว่า เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด และกล่องฟิล์มตกเมื่อเช้านี้ พออเมริกันผมสีเงินยวงพูดจบ เขาก็ลูดม่านที่บังแผนที่สายมือของรูปภาพเครื่องบินออกจนสุด แล้วใช้หมายเล็กๆในมือไปยังกากบาทสีแดงบนแผนที่ด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ภูกะโหลก พิกัด เก้าสามหก เจ็ดสามสี่ ผมเคยโดนยิงตกที่นั่นหนึ่งครั้ง อเมริกันเจ้าของชื่อบลูด็อกอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกคุณบลูด็อก รายการเบิกใจหน่วยเหนือทุ่มไม่อั้น ขออย่างเดียวให้คุณเคลื่อนที่ไปถึงจุดเครื่องบินตกก่อนฝ่ายตรงกันข้ามเท่านั้น อเมริกันผมสีเงินยวง ซึ่งทุกคนเรียกว่าหัวหน้าพูดยิ้มยิ้ม น้ำเสียงและท่าทางดูเหมือนจะแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด กำลังคนล่ะครับ บลูด็อกเอ่ยถามขึ้นอีก มือทั้งสองยังคงลูบคลำหมายเล็กๆต่อไป คุณจัดหาเอาเอง เราเพียงแต่สนับสนุนคุณด้วยเงินและอาวุธเท่านั้น อเมริกันผมสีเงินยวงตอบแบบไม่ต้องคิด โอเค ผมมีคนอยู่ที่เมืองลานท่าฟ้า จัดหาทองแท่งให้ผมหกแท่ง ดอลลาร์เป็นใบละยี่สิบล้วนๆ ผมจะออกเดินทางคืนนี้เลย แต่ก่อนทำงานขอถามอีกข้อเดียวครับหัวหน้า ประโยคสุดท้ายบลูด็อกหันไปถามหัวหน้าด้วยน้ำเสียงจริงจัง และเมื่ออเมริกันผมสีเงินยวงพยักหน้าบลูด็อกก็เน้นเสียงพูดออกมาดังๆ ผมคิดว่างานครั้งนี้คงจะไม่มีแผนฆาตกรรมกลางเวหาเหมือนอย่างนักบิน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นนะครับ หัวหน้าคงจะไม่คิดปล่อยเกาะผมเหมือนอย่างครั้งที่แล้ว แต่คุณก็พอใจไม่ใช่หรือ overtime บวกเงินเดือนในงานนี้ ต่อให้คุณทำงานไปจนชั่วชีวิตก็ไม่สามารถมีเงินจำนวนนี้ได้ โอเค โชคดี อเมริกันผมสีเงินยวงพูดห้วนๆ แล้วลุกขึ้นเดินผละออกจากห้องประชุมเหมือนเขาจะตัดบทการสนทนาอยู่ในทีบลูเชส กูได้กลิ่นดอลลาร์ทีไร กลิ่นความตายก็เสือกโชยมาทุกทีบลูด็อกสบถออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว พร้อมๆกับหักไม้ที่ถืออยู่ในมือทิ้งดังเปาะ ต่อจากนั้นก็เดินตามพรรคพวกออกจากห้องประชุมอย่างอารมณ์เสีย เสียงคำรามจากท่อไอเสียของจักรยานยนต์ขนาด หนึ่งร้อยซีซีดังแผดแก้วหู คนขับซึ่งเป็นชาวพม่าใส่สโลง บิดคันเร่งน้ำมันพารถลงเนินอย่างชนิดไม่ยั้ง เล่นเอาชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่สะพายเป้สนามสอนถ่ายอยู่เบื้องหลัง ต้องขยับมือลงไปยึดเบาะเอาไว้แน่น เบาๆหน่อยพี่ชาย ประเดี๋ยวคว่ำเข้าเมาข้างทางก็ชิบหายกันเท่านั้น เจ็บตัวไม่เป็นไรหรอก ไอ้ยาที่อยู่ในเป้นี่สิ มันหลายตังค์ ชายหน้าตาหล่อเหลา อายุอานามดูผัดผาดคงจะไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ใส่กางเกงยีนทั้งชุด ยื่นหน้าเข้าไปตะโกนกรอกหูโชเฟอร์มอง ซึ่งทำหน้าที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยสีหน้าหวัดบาด ช้าไม่ได้หมอมะขินมันเจ็บท้อง ขืนช้าอีหมอตำแยไทยใหญ่นั่นมันทำลูกผมตายแน่ๆเมื่อวานมันก็ทำคลอดทั้งแม่ทั้งลูกตายหาหมดเกลี้ยง ผมกลัวจึงมาดักรับหมอที่ท่าน้ำ จับแน่นๆนะครับประเดี๋ยวก็ถึง แทนที่โชเฟอร์มองจะลดความเร็วลงกลับบิดคันเร่งผ่านรถห่อตะบึงลงเขาอย่างไม่คิดชีวิต ปากก็ตะโกนให้ชายหนุ่มที่เขาเรียกว่าหมอเกาะแน่นๆเล่นเอาชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาดังกล่าวต้องหนีบขากระตัวถังรถด้วยความเสียวสยอง อึดใจใหญ่ๆต่อมารถจักรยานยนต์ก็แล่นลงจากถนนลูกรังเลี้ยวสายขับเข้าไปในถนนแคบๆซึ่งตัดแยกเข้าตลาดเมืองไงโดยไม่ยอมลดความเร็วลดลงแต่อย่างใด เล่นเอาหมอซึ่งนั่งใจเต้นอยู่บนเบาะท้ายรถตะโกนออกมาด้วยความตกใจ เฮ้ย เบาๆหน่อย ทำไมถึงใจร้อนนักมะ จะถึงแล้วนี่หว่า แต่โชเฟอร์มองไม่สนใจ บิดคันเร่งพารถวิ่งฉิวจนสลงปลิว ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็เสือกหัวรถพรวดเข้าไปที่ลานจอดแคบๆของบ้านโกโลโกโสที่ปลูกด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังนั้น หมอคนดี หมอคนดีมาแล้ว ชาวไทยใหญ่สามสี่คนซึ่งมีทั้งหญิงและชายซึ่งจับกลุ่มกันอยู่หน้าบ้านอุทานกันให้แซ่ดไปหมด บางคนก็รีบลุกขึ้นมาขวาเป้สนามจากหมอไปช่วยถือเอาไว้ด้วยสีหน้าที่แสดงออกถึงความดีใจ อีมะคินมันเบ่งอืดๆแล้วหมอ ช่วยมันด้วยเหอะ นึกว่าเอาบุญ ผู้หญิงไทยใหญ่อายุกลางคนปราดเข้ามาจับแขนหมอหนุ่มซึ่งมีชื่อแปลกที่สุดในโลกคือหมอคนดี พร้อมกับละล่ำละลักให้ช่วยทำคลอดผู้หญิงชื่อมะคินซึ่งเป็นภรรยาของโชเฟอร์หมองตีนผีนั่นเอง ต้มน้ำร้อนให้ผมก่อน เร็วป้า หมอคนดีกระโจนพรวดเข้าไปในห้องซึ่งมองเห็นหญิงท้องแก่นอนกัดฟันกอดๆอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ด้วยอากัปกิริยาที่มองดูแป๊บเดียว หมอเถื่อนอย่างเขาก็ทราบได้ทันทีว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าตัวเขาเองจะต้องมีงานทำอีกแล้ว จบตอนที่สองแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ